ค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำสลัดคลีนคลีนนะคะ น้ำสลัดจากอะโวคาโดค่ะ วันนี้นะคะพี่ก้อยใช้อะโวคาโดลูกใหญ่นะคะ เป็นอะโวคาโดไทยนะคะ เราก็นี่นะคะ ผักชีค่ะ อุ้ยมะนาวกิ้ง <laughs> แล้วก็จะเป็นมะนาวอ่ามะนาวเขียวบ้านเราหรือจะมะนาวอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้มะนาวอันเนี้ยของสีเหลืองเนี่ยจะหอมนะคะ พี่ก้อยก็จะใช้ผสมกันนะคะแล้วก็ผงกระเทียมค่ะ หรือใครจะใช้กระเทียมสดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผงกระเทียมซึ่งมีเกลืออยู่แล้วด้วยผสมไปนะคะ ซึ่งก็สะดวกนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลย ก็ใส่อะโวคาโดนะคะ ลงไปเลย อะโวคาโดไทยก็ได้นะคะ ก็จะลูกใหญ่เนื้อเยอะหน่อยนะคะ พี่ก็ใช้อะโวคาโดไทยเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งลูกค่ะ ถ้าลูกใหญ่ก็ใช้หนึ่งลูกก็พอนะคะ ถ้าลูกเล็กนะคะ ของต่างประเทศก็ใช้สักสองลูกนะคะ ชีนะคะ ผักชี ใส่ไปเลย ก็จะใช้น้ำมะนาวนะคะ พี่พี่ก้อยใช้สองลูกนะคะ แล้วก็ใช้มะนาวอันนี้ด้วยนะคะ ให้มันหอมค่ะ บีบลงไปเลย มะกอกสองช้อนโต๊ะนะคะ เกินไปนะคะ พี่ก้อยใส่น้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ปั่นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปั่นเลย ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำสลัดของเรา ตอนนี้นะคะ พี่ก้อยมีไก่ ไก่สะเต๊ะ ที่อบไว้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมาทำเป็นสลัดค่ะ จะใส่ใน ชามสลัดนะคะ มีมันฝรั่งล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะทานกับผักสลัดด้วย ก็จะ ใส่มันฝรั่งแล้วก็พริกพริกหยวกลงไปนะคะ จะทำเป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็พริกย่างนะคะ ไปอบในหม้อทอดค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ระหว่างรอมันฝรั่งค่ะ เราก็เตรียมผักของเราเลยค่ะ นี่ มีแครอทนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอ้สุกแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ในชามสลัดของเรานะคะ <laughs> มันยังร้อนอยู่ ตอนนี้ค่ะ สุกแล้วทั้งเปลือกโหควันยังขึ้นอยู่เลย เราสามารถทานได้ทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าพี่ก้อยล้างแล้ว หรือใครจะลอกเปลือกก็ได้แต่ ทานได้ค่ะ พริกนะคะ เราก็ลอกออก แล้วก็ใช้ส่วนที่นิ่มๆนะคะ ก็ลอกเปลือกมันออกนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะน้ำสลัดของเรา เรามาใส่น้ำสลัดกันเลยนะคะ นี่นะคะ มื้อเย็นง่ายๆ คลีนคลีนค่ะ น้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้พี่ก้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ